สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับบ่าวพอเพียงนะครับเนาะ อยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายครับ เพิ่นเปิดทุกวันอังคารครับ ตลาดนัดแห่งนี้ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโตนนะครับพี่น้อง ถนนชัยภูมิตาโตน ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิมาทางน้ำตกตาโตนครับ ประมาณ 16 กิโลนะครับเนาะ ตั้งอยู่บ้านนาฝาย ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ เพิ่นบริหารจัดการโดยพี่สุภาพ คุ้มหมู่ครับ เพิ่นเปิดทุกวันอังคารครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 12 ครับผม เดี๋ยวบ่าวพอเพียงสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับเนาะ ไปครับผม ครับ ก็มาเบิ่งแม่ลูก แม่ลูกชาโรเล่นะครับเนาะ ของห้อยขนองครับผม แม่ลูกเป็นลูกแม่ พี่น้อง ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกชาโรเล่ครับ ครับ เพิ่นฮ้องไว้ 23,500 ครับพี่น้อง ต่อรองได้ครับผม 23,500 ครับ ฮ้องไว้ เนื้อหนังดีครับพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ นี่ตัวแม่ครับ ลูกชาโรเล่
ค่าฮ้อง ฮ้อง 25 พุ้นแล้วครับ
โอ้ ราคาฮ้อง ฮ้อง 25 พุ้นว่า ราคาขาย
พันเพิ่นให้ 22,500 เพิ่นขาย
โอ้ ราคาขายเป็น
23,500 ครับ หม่องราคาขายอะ
ราคาขาย
ราคาฮ้อง ฮ้องหลายกว่านั้นอยู่ครับ
ครับผม เอา
เพราะว่าบอกเพิ่นค้านอยู่ว่าหลายบาท เพิ่นค้านอยู่พันเนี่ย หากันอยู่ 1,000 เนี่ย เพิ่นให้
โอ้ ครับ ครับ
22,500 แล้วเนี่ย เพิ่นขายเนี่ย
อ๋อ ครับ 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 เอาบอกเบอร์โทรนะพ่อ
0935512631 ครับ
ครับ พ่อขนองนะครับเด้อ โทรหาเราครับผม เอา ครับ อยู่กับงัวงามของห้อยออฟเนาะ ว่าที่พ่อวัน ห้อยออฟ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ปาด หัวจะพ้อกันเป็นจังไดเนาะ เลี้ยวตีรถอะ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ วันนี้ได้หยังมาเนี่ย
ได้ไอ้หนุ่มหนึ่งหนุ่มครับ
ไอ้หนึ่งหนุ่ม หนึ่งหนุ่มงามๆ ลูกตัวใดเนี่ย
ลูกบ้านๆ ครับผม
ลูกบ้านๆ เนาะ โอ้ แข้งขาดีว่าที่พ่อพันธุ์เนาะ ห้อยออฟเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังดีตัวนี้ บือเรื่องดีพร้อม มันได้จักเดือนแล้ว เฮืออ้อยเนี่ย
ปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ ครับ จักหน้อยกะ
ได้เป็นพ่อทับครับ
โอ้เนาะ ครับ หนาอึกตึกดีเนาะ
ครับ
คุ้นเชื่องดี
เชื่องวะ
สูงหลายปานใดนี่ห้อย
130 กว่าอยู่ครับ
เนาะ ครับ เออ ครับ ครับ
130 พอดีเลย
เออ ครับ ครับ
ครับ ประมาณนี้
เนาะ
ครับ ประมาณ
กำลังสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่ เปิดไว้หลายปานใดเนี่ย
เปิดไว้ 28,000 ครับผม
เปิดไว้ 28 ต่อรองได้พร้อม
ครับผม
ครับผม ไปส่งได้พร้อม
ครับผม
ได้มาจากตัวมื้อนี่ห้อย
ได้มาตัวเดียวนี่นะครับ
โอ้ งามๆ นี่แหละว่าติ
ครับผม
อยู่บ้านมีหลายวะ
อยู่บ้านอยู่แปดตัวครับ
โอ้ มีตัวงามๆ เนาะ
ครับ
ครับ เอาบอกเบอร์เนี่ย
064ครับ
อ้าวต่อ
194
ครับ
8112ครับผม
ครับหอยออบเด้ออยากได้โทรหาเราครับผม
ครับผม
พ่อพันธุ์
ครับ
ครับงามๆ
บัวครับบ่เป็นลำปีบักเห็บ
บักเห็บนั่นนะ
บักเห็บมันแล้วผมฉีดยาเลยให้มันซื้อๆบ่แม่นลำปี
แมน แมน ครับของหอยออบครับไทยอีกชัดหนึ่งครับผมให้เพิ่นเบิ่งครับ แล้วของหอยออบเด้อครับเด้อโทรหาเราครับผมอยากได้ครับงามอยู่ครับงามของเราอยู่ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะวันนี้ตลาดนัดบ้านนาฝายคนก็หลายอยู่ครับพี่น้อง งัวควายก็เขาหลายอยู่ครับในห้อยก็มาซื้อหลายไทยบ้านก็มาซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเจ้าข้าวเจ้าน้ำแล้วก็ คนก็หลายอยู่ครับ ครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้งัวงามมาสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
อันตัวผู้ขาวๆนี่เด้เนี่ย
ตัวขาวๆนี่อยากได้15
อยากได้ราคาห้องเนาะไอ้ตัวงามๆนี่เด้แดงๆนี่เด้
จ้า ตัวแดงๆนี่ว่า27,000
27,000ครับตัวนี้ก็อู้หนังหนาดีนะพ่อเนาะ
จ้า
หนังหนาดีพูดละดูลึงเขาดูหนาเออกวักอยู่ งัวก็ได้ โอ้ยมันได้6เกือบ8-9 เดือนแล้วเนาะฝาเนาะ
เออแมนอยู่ในนี่ล่ะ
8-9 เดือนแล้ว ครับ ตัวนี้27,000ครับเป็นงัวผู้เนาะทับอะไรยังคือพอคือสันเนี่ย
มันกำลังหัดแทกบ้องอยู่กำลังนั่นอยู่กำลังดื้อกำลังห่าว
เนาะ โอ้ไข่ก็ดีเลยเนาะ
ครับ
สีแดงดีเอาเป็นตัวคุ้มฝูงคุ้ม คอกไว้เนาะ เอาคุณพ่อ
ตัวทั้งหน้า 150,000
บอกเบอร์นะ พี่
โอ้มันตำบ่ได้อีพอค่อยกวน ขาดทุนบ่
มาเบิ้งแม่เพิ่นห้อง150,000เนี่ย
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
15,000เพิ่นห้องไว้เนี่ยมาเบิ่งเอาครับผม
500
15,000อีพอ
โอ้เข้าใจไหมผมเข้าใจว่า15,000กันนี่
เอาคุณพ่อบอกเบอร์เนี่ย
098
ครับ
213
ครับ
6519
6519คุณพ่ออย่างเนาะครับ
พ่อการ
พ่อการหนองบัวแดงเนาะ
หนองบัวแดง
โทรหาเราครับอยู่บ้านมีงัวหลายบ่พ่อ
มีอันอยูหันเหลืออยู่อีกสองตัว
เป็นงัวงามเด้
มันเป็นงวเนี่ย
โอ้เป็นงัวเนื้อเนาะโทรหาได้นะพ่อเนาะอยากได้อย่างเนาะอยากได้แบบใดสั่งได้บอกได้เนาะ
ขายงวเนี่ย จ้า จ้า จ้า
ถูกราคาส่งฮอดบ้านเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณครับพ่อขอให้ได้ขายนะครับเด้อ
จ้า
อ๋อนี่ครับเบิ่งทางหน้านะครับเด้อ
เจ้าก็ขายเราเพียงหมักแดง
อันตัวน้อยนี่ก็พื้นว่าเจ้าตำบ่ได้หลายนี่พ่อกัน
จำบ่ได้ดอก
ของพ่อการครับของพ่อการ
บ่มันบ่
เขาเสี่ยว 10,000ละ
สี เพราะว่า คันให้เจ้าหมื่นเจ้า
ครับตรงนี้ก็มาอยู่ข้อกับพ่อแหล่พ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับอันนี้เป็นนางบี้เนาะ
ครับ
ห้องไว้ใส่เนี่ยนางบี้เนี่ย
ห้องไว้12,500ครับต่อได้เล็กน้อย
มือ ตัวเล็กน้อยเนาะเป็นงัวห้างลูกเนาะ
ครับ ครับว่าเคยผ่านลูกแล้ว
มันจีมีลูกแล้ววะเนี่ย เนาะ
เคยปาลูกมาแล้ว
คือเป็นสีเหลี่ยมๆเหรอพ่อ
ครับ มันอาจสิท้องแล้วก็บ่จัก
ก็ว่าอยู่
เออ
เนาะก็อันนี้ก็เป็นรุ่นเอาเนาะพ่อเนาะมันอยู่ทางในเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
มันเหลี่ยมๆดีเด้เนี่ยมันเหลี่ยมเด้นะแต่สภาพของมันนะ
มันสมคือจังสิเป็นงัวท้องนั่นแหม
ว่ากันเอาเนาะพ่อเนาะเออ
นั่นล่ะ
12
12,500 ครับ 12,500
ซ้ำนี่ต่อรองเอา เออแต่พอเนื้อมันก็บ่นั่นอยู่บ่ตีได้น่ะยาวดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
ยาวดีว่ะเอาพ่อบอกเบอร์นะ
086
ครับ
247
ครับ
0525
0525
ห้อยแหล่
ครับพ่อแหล่เนาะพ่อแหล่อยู่บ้านมีงัวบ่
มีครับ มีห้าหกตัวได้
โอ้
ตรงนั้นเป็นงัวเลี้ยงดอก
เป็นงัวเลี้ยงงัวงามเนาะ
งัวงาม
อยากได้ก็โทรหาเรานะครับเด้อเราก็จิถ่ายทางโทรศัพท์ตัวอย่างให้เบิ่ง
ครับ ครับ
ตกลงกันไปตรงกันเนาะอยู่บ้านก็มีอยู่บ้านของพ่อแหล่มีแต่งัวงามๆแหละครับผมโทรหาเราเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับพ่อแหล่ขอให้ได้ขายครับขอบคุณครับ ครับมาอยู่กับพ่อของพ่อหมานนะครับวันนี้ครับพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อหมานได้มา
โอ้ยเด้แม่ลูกมาแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งแล้วก็
สาวครับ
โอ้อันนี้อันงามๆเนี่ยว่าจะไดเนี่ย
อันนั้นรายละ16,000ครับ
โอ้
รายละ16,000เนี่ยสองตัวน่ะ
โอ้พอซื้อได้เนาะ
ครับเขาอยู่
ใหญ่ดีด้วยนะรายละ16,000
ว่าไปเสียได้น่ะต่อรองกันได้อีกอยู่
โอ้เป็นราคาต่อรองได้อีกเนาะเก็บเขาคอกเขาเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้ออันตัวนี้ก็แม่ลูกงามๆนี่ก็เป็น
แม่นครับแม่น ครับแม่ลูกงามๆนี่ก็อันนี้ลูกก็มีใบเกิดอยู่
ใบเกิด
เออว่าได้เกี่ยวนี่ให้ตัวนู้น
เกี่ยวมันได้ออกมาบนเนาะ
เดี๋ยวเอาตัวเนี้ยไปไว้แน่อัน
อันไหน
เป็นแม่ลูก
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อบุญถึงครับสวัสดีครับโอ้นี่มาเยี่ยมมายามบ้าน
ครับผมตลาดไม้บ้านหน้าฝายครับผม
โอ้ครับครับเพิ่นเปิดมื้อใดครับเนี่ย
เปิดทุกวันอังคารครับผม
โอ้อยู่
6 โมงเช้าเป็นต้นมาครับ
ครับผมเอานี่
ครับ หอดเที่ยงหอดบ่าย
ครับผมเอานี่มาพ่อกับคุณพ่อสุภาพคุณพ่อสุภาพครับสวัสดีครับผมเอาโฆษณาเนี่ย
ก็เปิดเป็นตลาดใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้ประมาณปีนึงนี่แหละ
น้องใหม่น้องใหม่
แต่มื้อนี้คนก็หลายได้อพี่เนาะ
ครับวันนี้ก็ถือว่า
คนหลายลูกค้าเข้ามาคึกคักอยู่ครับ
รถ30-40 คันได้อยู่ดอกครับนี่มันสายแล้วก็ทยอย
ครับ
เปิดทุกวันอังคาร
กลับกัน
โอ้ครับผม
ทุกวันอังคารนะครับ
ถนนใช้
ตาโตน
ครับผม
ครับก่อนถึงราชภัฏ
ครับผม
ห่างจากตัวเมือง 13 กิโล
ครับครับครับ
หรือจากสี่แยกจอระกาประมาณ5 กิโล
ครับผม
มาถึงพิกัดเนาะมันจะได้จับที่
ครับผม ครับมื้อนี้กับคุณพ่อห้อยบุญถึง
ครับผม
มืออาชีพ สายไงมาเยี่ยมมายามเอาได้ตัวงามๆครับคุณพ่อได้ตัวไหนมามื้อเนี่ย
อ๋อผมได้แม่นางครับได้งัวสาวสามนางครับผม
สาวเบิด สาวสดสวย
สดสวยครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องมือใช่เหรอครับนี่ตัวนี้7
เอา
เดือนครับผม
โอ้ตัวนี้มีลูกแล้ว
ครับผมโดนมาแล้วครับนี่
ท้องมาแล้ว
ท้องแล้วครับผมรับประกัน
เอาเดี๋ยวดูตัวนี้ตัวนี้เป็น
ตอนนี้เด็กๆครับผมนี่ครับนางนี่อายุยังไม่ทันได้พ่อ8 เดือนนะครับผม
เนาะอู้หนังหนาขาใหญ่ตัวนี้เนาะ
ตัวซุ่มนี่ครับ6 เดือน
แม่บอกแม่พันธุ์เนาะอันนี้พอบุญถึงไว้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ผมเปิดไป20,000ครับผมราคาเปิดครับผม
21,000ราคาตัวเปิดนะครับเด้อ
ราคาต่อรองครับ
ต่อรองกันได้ครับผม20,000ครับ
ครับตัวสวย
ตัวนี้เด้เห็นหน้าท้องนี่เด้
แม่ม่านเนี่ยบอกครับแม่ม่านเนี่ยผมเปิดไป31,500ครับ
ท้อง
ท้อง ครับเดือนที่ 7กำลังเต็มอยู่2-3วันครับผม
ท้องกี่เดือน ประกันท้องนะบอกพ่อ
ประกันครับผมประกันให้เลยครับประกันตำหนิทุกอย่าง
แน่นอนเนาะครับ ครับผมเอาครับนี่เด้ตัวเห็นหน้าท้ายนี่เด้
ตัวท้ายนี่นั่งนี่ผมเปิดไว้20,000ถ้วนครับผม
ตัวนี้เป็นงัวโบดเนาะงัวโบด
ครับ นี่ก็โบดครับโบดดี
เป็นงัวแม่สาว
พ่อแม่สาวหน่อยครับผมนี่งวด8 เดือนครับผม
งัวสาวน้อย8 เดือนเช่นกันครับ
ครับผม8 เดือนครับผม เอาดูกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยนะ
เอาเบิ่งกล้องเอาสวยๆดวงหน้าเบื้องตาเนี่ยงามครับหูโบดนะครับพี่น้องบามันโอ้
สวยครับ
โบดลึกครับหัวโล้นพร้อม
หัวโลนครับผม หัวโลนครับ
หนังหนา ตืด
โลนไล่เขาไม่มีเขาครับส้มเนี่ย
ครับ ส่วนเขาส่วนอย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยครับ
ผูกล่ามได้สบายคุ้นเชื่องเนาะ
ครับครับแมน
เปิดไว้20,000
ครับ20,000ถ้วนราคาต่อรองครับผม
ครับต่อรองได้ครับอันนี้แม่ที่เปิ้นไว้
ตัวนี้แม่ท้องครับ31,500ครับรับประกันให้เกือบ7
3,500 ครับผม
เดือนครับผมเนี่ย
ครับรับประกันท้องนะครับเนาะ
ครับผม
คันบ่ท้องก็ว่ากันครับ
คืนกันได้เลยครับผมคืนได้เลยครับครับ
นี่เห็นบ่รับประกันจากคุณพ่อมืออาชีพครับถ้าบ่ท้องขึ้นกันแน่นอน
ครับผม คืนกันแน่นอนครับผมชัวร์100%
ครับผมเอาโทรหาเรานะครับเดี๋ยวเอาพ่อบอกเบอร์
เบอร์โทร 063-780-2841ครับผมอีกเบอร์หนึ่งก็
ครับ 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 ครับ
085-637-6951ครับผม
ครับผมครับผมโทรหาเรานะครับคุณพ่อเด้อคุณพ่อก็ได้ขายครับผม
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับคุณพ่อบุญถึงครับมาคุณภาพครับ ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่น้องวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศในเบื้องท่าตลาดครับผม ก็ขายดีอยู่ครับก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันดีครับมื้อนี้ครับพี่น้องเด้อ ซื้อการขายก็คึกคักครับในห้อยก็มาหลายคนซื้อก็มาหลายครับ สำหรับมื้อนี้ บ่าวพอเพียงก็ขอจบคลิป บ้านนาฝายไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ